วัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอีสานไปซื้อปลาดุกจ้าพี่น้องปลาดุกกับปลาสวายจ้าสาวอีสานเสียเอาไปปล่อยซะจ้าพี่น้อง นี่จ้า ไอ้จ้าพี่น้องสาวอีสานเอาไปบ่เบิดอีสานสาวอีสานกลับมาเอาอีกจ้าพี่น้องหรือแม่เอาไปส่งจ้าไอ้จ้าพี่น้องไปปล่อยในสากันจ้า ปลาดุกจ้าพี่น้องปลาดุกอันปลาดุก บิ๊กอุ๋ยจ้าพี่น้องปลาดุก สาวอีสานเสียมาปล่อยลงสาไว้ถ้ากินจ้าพี่น้อง เพราะว่าปลานิลกับพวกปลาในนั่นจ้ะ ที่สาวอีสานเอามาปล่อยไว้ปลาทับทิม ใหญ่แล้วเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าหัก นอกน้ำจ้าพี่น้องตาย นี่จ้ะ สาวอีสานจะเอาไปแช่น้ำไว้แล้วสาวอีสานสิกลับมาเอาอีกสองถุงนั่นจ้าพี่น้อง สาวอีสานถือไปบ่ไหวจ้ะหนักหนักพี่น้อง สาวอีสานซื้อมา ห้าร้อยโตจ้าปลาดุกแล้วก็ปลาสวายอีกร้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง แต่ว่าใน ในสานี่ปลาเก่าสาวอีสานก็มีเด้อจ้า ปลาเก่าก็หลายอยู่จ้า สาวอีสานเห็นน้ำมันหลายสาวอีสานก็เลย อู้หนักจ้าพี่น้อง สาวอีสานก็เลยไปซื้อปลาอีกจ้าพี่น้อง มาจ้าสาวอีสานจะเอาไปแช่น้ำไว้ก่อน จ้าพี่น้อง โอ้ยหนัก อึ๊บ เดี๋ยวสาวอีสานแช่น้ำไว้ก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวอีสานไปเอาอีกสองถุงจ้า เฮ้ยเมื่อยพี่น้อง อีกสองถุงจ้า ของหันสาวอีสานเอาไปเก็บแล้ว เอาไปลงสาไว้แล้วสองถุงจ้า สาวอีสานเดี๋ยวกลับมาเอาอีกสองถุงจ้าพี่น้อง หนักหนักจ้าพี่น้องทั้งน้ำทั้งแก๊สนะจ้ะ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวจ้าไปปล่อยปลาเนาะสาวอีสานจ้าพี่น้อง ฝนมันตกลิ้นนั่นจ้าพี่น้องนี่ตกลิ้นอยู่บ้านมือจ้ามือนี่ สองมือแล้วจ้า บ้านสาวอีสานก็ใส่โซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์ด้วยจ้าพี่น้องแดดบ่ค่อยมีกับบ่ค่อยมีไฟจ้าพี่น้องคุณจ้า แดดกับบ่ค่อยออก เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแห้งแห้งจ้ะมือกล่องเกือบเหยียบขิงว่าจ้ะพี่น้อง ผีเสื้อผีเสื้อ นี่ผีเสื้อ ผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อจ้าพี่น้อง เห็นจ้าพี่น้องเขาเอาไปแช่น้ำเนาะจ้ะ สาวอีสาน ปล่อยปลาดุกจ้าพี่น้อง ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ถ้าพ่อได้ โอ้ยหนักจ้าพี่น้อง โอ้ย ปล่อยไว้พอได้เอามาปิ้งจ้ะพี่น้องอุ้ยจะหลุดแล้วจ้ะ พระเจ้ามัดไว้ คุณจ้าพี่น้อง พี่น้องลงมานำสาวอีสานจ้ะ มาปล่อยปลาพุ่นเนี่ยจ้ะปลาสาวอีสานกระโดดตุบตับตุบตับอยู่ นี่ปลาเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องอันสาวอีสาน ตกน้ำนี่เสียจังไหนจ้า อุ้ย อุ้ย นี่ปลาลูกคอกพร้อมจ้าพี่น้อง แสดงว่านี่นี่นี่ปลาคอได้จ้าพี่น้องผุนปลาลูกคอกนะ ปลาลูกคอกจ้าพี่น้อง อืมมีปลาลูกคอกแสดงว่ามีปลาคอพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่สิบ่กินปลาสาวอีสานหรอจ้ะ ปลาลูกคอก หมูเบ้อเร่อเลยพี่น้อง นั่นจ้ะแม่มันก็บุ่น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 อยู่นั่นจ้ะพี่น้อง มันสิบ่กินปลาสาวอีสานมาเนาะปลาคอบ่นี่ บ่เป็นหยังดอกติจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะพี่น้องสาวอีสานไปเอามีดก่อนจ้ะพี่น้อง เอามีดมาปาดถุงก่อนจ้ะ น้องมาปล่อยน้ำสาวอีสานเด้อจ้า นี่จ้ะ สาวอีสานอุ้ย ปล่อยปลาจ้ะพี่น้อง แกะยากเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้องนี่ออกแล้ว อันนี้เป็น อันนี้เป็นปลาสวายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่เป็นปลาสวายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ออกไปเลย ออกไปเลยนี่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย อู้น่ารักค่ะจ้ะพี่น้อง นี่ ออกไป หมดแล้วจ้ะ ปลาสวายจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาดุกจ้าพี่น้อง ปูจ้าปลาสวายบุ๊กปักบุ๊กปักบุ๊กปักเหรอจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาดุกจ้า นี่จ้าพี่น้องโอ้ อุ้ยพี่น้องน่ารักค่ะจ้า นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องนี่ จ้ะเออ หมดหรือยัง นี่จ้าพี่น้อง ปลาดุก นี่ก็จะเป็นปลาดุกจ้าพี่น้อง สาวอีสานเอาอันปลาสวายมาแค่หนึ่งร้อยโตจ้า แล้วก็เอาปลาดุกมาห้าร้อยโตจ้าพี่น้อง อุ้ย มีปลาอันตะเพียนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆซ้ำปลาดุกติดมาน้ำจ้าบางหันปล่อยลงไปแล้ว จ้าพี่น้อง แล้วเอาแล้วไม่ไปไหนอ่ะอยู่แต่ตรงนี้เลยบันจ้าพี่น้องมึงนะ นี่จ้าพี่น้องเป็นปลาดุกจ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้องนี่อู้ อู้ ไปสิ นี่จ้ะพี่น้อง อือหือ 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 นี่จ้า พี่น้องเบิ่งคืออยู่แต่หมู่นี้บัน คือบ่ไปใส่จ้าพี่น้อง ไปสิไปสิ ไปสิไปสิ ไปดีไปดี นี่จ้าพี่น้องอู้ อู้ ตัวซ้ำนี่ก็ตอดปวดได้จ้าพี่น้อง นี่ลงไปแล้วจ้าพี่น้องมึงนะ บ่ไปทางอื่นเลยจ้าพี่น้องปล่อยนี่ก็อยู่นี่เลยบัดที่นี่ มั่วจะอยู่นี่เลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นปลาดุกเหมือนกันนะคะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นปลาดุกจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ เออ โอ้ นี่จ้าพี่น้องเบิ้ง ปลาดุกจ้า โอ้โห นี่จ้าพี่น้องมัน หมดแล้วจ้า อืม นี่จ้าพี่น้อง หมดแล้วจ้ะ แล้วทำไมมันไม่อยู่แต่หม่องนี้บุจ้าพี่น้องมึงเนี่ย ว่าไปใส่ได้จ้าบัด สาวอีสานปล่อยนี่ก็อยู่นี่พี่น้อง ไปสิ ไป โอ้ยเป็นยัง ยังบ่ทันได้ลึงบ่จ้าพี่น้อง ทันได้ไปเด้จ้า ยังพากันอยู่แถวนี้อยู่ นี่จ้าพี่น้อง คัน คันนั่น บ่ไล่ก็บ่แล่นไปเด้จ้า ยังหนีอยู่นำมื้อนี้อยู่ แม่นย้านปลาซุมอยู่ข้างล่างบ่จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ อืม บ่ไปพี่น้อง โอ้ย มันเป็นทะเลลึงน้ำเนาะจ้ะพี่น้องมันก็เลยบ่ไปสาวอีสานคิดว่า ยังหลีอยู่นำมื้อนี้นะจ้ะ สำหรับมื้อนี้สาวอีสานก็ลาพี่น้องไปก่อนนะจ้ะสาวอีสานปล่อยปลาแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกคลิปหน้าสาวอีสานสิเฮ็ดหยังพี่น้องไปติดตามสาวอีสานได้เด้อจ้าสวัสดีจ้า